วันนี้ Dr.Samai พาชมครับ พื้นที่ก่อสร้างโครงการบ้านพักตากอากาศ วิลปาร์ควัลเล่เขาค้อ เรื่องจริงครับไม่ได้ล้อเล่น รอสรุปผลงานรอสรุปแผนการวิจัยแผนการตลาด และ BQ การก่อสร้างของโครงการทั้งหมด สร้างจริงครับ เชิญเพื่อนๆฮะมาชมบรรยากาศจริงๆของ วิลปาร์ควัลเล่เขาค้อ อยู่ใจกลางของโครงการไร่ BN เดอะพีค แล้วก็เขาค้อไอแลนด์ ตรงนี้จะเป็นโครงการที่เกิดขึ้น เหมาะสำหรับ ผู้ที่มีรายได้ที่เหลือเฟือ ผู้ที่มีรายได้น้อย ปานกลาง ทุกรูปแบบ Dr.Samai จัดให้ครับ